หนูไม่ได้มากอดป้ายาน หนูไม่ได้มาเชียร์ป้ายานที่สบถคำพูดนั้นออกมานะ แต่หนูมองว่าสิ่งที่ป้ายานพูดนั่นคือความพลาด แต่ป้ายานก็ออกมาขอโทษออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพลาดนะ ป้ายานกับยาย ป้ายานน่าจะอายุน้อยกว่ายาย สาวิตรีไม่ได้สนับสนุนในส่วนตรงนั้น แต่สาวิตรีรู้ว่านั่นคือความพลาด แล้วเขาก็ออกมายกมือไหว้ขอโทษ เขาออกมาขอโทษนะ ไม่มีใครสนับสนุนการทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ แต่สาวิตรีก็อยากบอกป้ายานว่า อีกมุมหนึ่งที่ป้ายานปกป้องสาวิตรีมาตลอด มันก็เป็นความอบอุ่นที่สาวิตรีก็อยากจะให้กำลังใจป้ายานตรงนั้นเหมือนกันนะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ฝรั่งเศสไม่หนาวนะคะ สาวิตรีดำแจ๊ก็ยังจะกอดกอดเหมือนเดิม ไม่ได้ไปกอดเพื่อให้กำลังใจที่จะมาด่าแม่ตัวเองนะ แต่อยากให้กำลังใจป้ายานนะ ตรงไหน ตรงที่ป้ายานเขามีความซื่อตรงนะ ป้ายานเป็นคนมีเหตุผลค่ะ อันนี้ใครจะมองว่าสาวิตรีพูดเพื่อที่จะเอาอกเอาใจป้ายานหรืออะไรก็ช่าง ใครจะเข้าใจว่ายังไงก็ช่างนะ พี่ชาญสวัสดีค่ะ ใครๆก็เห็นนะว่าที่ผ่านมาป้ายานก็ให้กำลังใจแล้วก็ปกป้องสาวิตรีมาตลอด ลูกพี่โกโก้สวัสดีค่ะ จะผิดมากไหมถ้าสาวิตรีจะให้กำลังใจป้าเขาตรงนี้ สาวิตรีรู้จักป้ายานจากอคติของตัวเองนะ เริ่มแรกสาวิตรีรู้จักป้ายานด้วยอคติของตัวเอง จากเพจจากเพจทนายอะนะเขาเรียกว่าเพจอะไรนะพี่ ทนายประชาชนเหรอคะ ใช่ไหม จะเป็นกลุ่มจะเป็นเพจอะไรตอนนู้นนะคะ ตอนแรกๆเลยที่ป้ายานยังไม่มีช่อง สาวิตรีรู้จักคนคนนี้จากเพจนั้น รู้ว่าเขามีตัวตน รู้ว่าเขาเป็นแอดมินเพจนะ ได้แต่มองด้วยอคติ เพราะทนายตั้มช่วยทำคดีให้จำเลย มันเป็นอคติโดยที่เราไม่ได้มองที่ตัวตนของเขาเลย เราไม่ได้มองว่าเขาจะเหตุผลอะไรยังไงของเขาเราไม่สนใจอ่ะ เรารู้ว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นคือเราเกลียดเลยอ่ะเออ อคติ เราไม่ได้มองที่ตัวตน เราไม่ได้มองที่คำพูด เราไม่ได้มองที่ตัวหนังสือที่เขาเขียนเขาพิมพ์ ยอมรับว่าเรารู้จักบุหลันบรรณศรีจากอคตินะ คือรู้ว่าตัวนี้คนนี้เขาอยู่ตรงเนี้ย เขายืนอยู่ตรงนี้ ตรงโน้นแล้วกัน เราก็ไม่เอาแล้วนะ รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงโน้นเราก็ไม่เอาแล้ว เขาไปยืนอยู่กับคนที่ทำร้ายเรา เขาไปยืนอยู่ในจุดที่ตรงข้ามกับเรา อคติมาก่อนค่ะ เราไม่เอา คุณเชียร์คนที่ทำร้ายเรา เราไม่เอา นะ ฉันใดก็ฉันนั้น สาวิตรีก็เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ที่เกี่ยวกับยายด้วยนะ ยายก็คงไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับสาวิตรีหรอก แต่หนูจะออกมาบอกว่าหนูก็มีเหตุผลเหมือนกัน ตลอดเวลาที่หนูก็หนาวอยู่คนเดียวอะ มีหนึ่งคนสองคนสามคนรู้ไหมว่ามาปกป้องหนูแล้วหนูก็รู้สึกอบอุ่น เหมือนเด็กอะแหละนะ ต่อให้เราโตแค่ไหนเราก็เหมือนเด็ก ในเวลาที่เรารู้สึกไม่มีใคร รู้สึกหนาว เราก็อยากจะไปกอดผู้ใหญ่ อยากจะไปเกาะใครก็ได้ที่โอ๋เราอะ เออ จริงไหม รู้สึกว่าตอนที่เราไม่มีใครแล้วมีคนโอ๋ ตอนนั้นมันรู้สึกแบบว่า ใจฟูอะนะ มีกำลังใจ มีคนโอ๋นะ มีคนเข้าข้างนะ อะไรประมาณนี้นะ ในวันที่เราไม่มีใคร ก็วิ่งไปกอดพี่เดบ้าง วิ่งไปกอดป้ายานบ้าง ในช่องสามสาวนี่ไม่กล้าเข้าไปกอดเท่าไหร่ เพราะบั้งไฟขึ้นแรงมาก <laughs> อะไรรอแป๊บนะแม่พี่ชาญ ไปเอารถไถก่อน เดี๋ยวไปไถลานจอดรถทัวร์ให้พี่ไม่ต้องไม่ต้องมาจอดหลังคาบ้านหนูเรียบร้อย <laughs> มาจอดหลังคาบ้านเลยพี่ รถทัวร์ไม่ได้แล้ว นี่นี่มาแบบเครื่องบินเลยพี่ มาแบบฮอมาแบบเจ็ตมาเลยนะ จอดหลังคาบ้านแล้วรัวๆนะ หนูไม่ได้มากอดป้ายาน หนูไม่ได้มาเชียร์ป้ายาน ที่สบถคำพูดนั้นออกมานะ แต่หนูมองว่าสิ่งที่ป้ายานพูดนั่นคือความพลาด แต่ป้ายานก็ออกมาขอโทษ ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพลาดนะ ป้ายานกับยาย ป้ายานน่าจะอายุน้อยกว่ายาย สาวิตรีไม่ได้สนับสนุนในส่วนตรงนั้น แต่สาวิตรีรู้ว่านั่นคือความพลาด แล้วเขาก็ออกมายกมือไหว้ขอโทษ เขาออกมาขอโทษนะ ไม่มีใครสนับสนุนการทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ แต่สาวิตรีก็อยากบอกป้ายานว่า อีกมุมหนึ่งที่ป้ายานปกป้องสาวิตรีมาตลอด มันก็เป็นความอบอุ่นที่สาวิตรีก็อยากจะให้กำลังใจป้ายานตรงนั้นเหมือนกันนะ ถ้าจะผิดก็ไม่รู้จะว่ายังไง หนูไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันสละสลวยงดงาม ที่มันบอกไม่ถูกอ่ะ เออ ที่มันดูดี <laughs> หนูเป็นคนแข็งๆ แม่สาก็เป็นคนแข็งๆแบบนี้แหละค่ะ นะ มันคนละส่วนกันใช่ค่ะพี่เสือ อยากให้ทุกคนก็แยกนะ แล้วจริงๆแล้วนะคะ แม่สาก็ไม่ได้อยากให้มีใครจะว่ายายหรอก แต่ว่ามันก็นะ จะอธิบายยังไงดี เรียบเรียงไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ได้ไปเขียนสคริปต์มาด้วย <laughs> ไม่ได้เตรียมสคริปต์มาด้วย สดมากนะ เอ้า ประแจหนูหาย หนูเอาประแจไปไหนล่ะคะ พี่เสือเอาประแจไปไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวเถอะ <laughs> อืม คนเราอ่ะความอดทนมันมีขีดจำกัดค่ะ แม่สาก็เหมือนกันนะ แม่สาก็เหมือนกัน อดทนมาสามปี ถึงบทมันจะทนไม่ไหว มันก็ไม่ไหว มันก็ออกอาละวาดเหมือนกัน เหมือนสอง สองวันสามวันที่ผ่านมานะ ภาพมันอาจจะดูไม่งาม แต่เชื่อไหมว่า คนที่ด่ามากกว่านี้ คนที่ด่ายายมากกว่านี้ ไม่ใช่ป้ายาน ยังมีอีกเยอะนะ ถ้าน้องๆจะมองและด่าแก้แค้นให้ยายบ้าง ดูดีๆนะ คนฝั่งนู้นด่าพ่อแม่เรามามากเท่าไหร่ ถ้าใครจำคลิปที่พ่อแม่ทะเลาะกัน ตอนนั้น เอ่อ ที่ตาชาญใช่ไหมที่เอาไปออกช่องนะ คนฝั่งนู้นด่าเราเยอะมาก ไม่ใช่แค่ เอฟ ซี ของเขา แต่เป็นช่องยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้น ที่วันนี้ลูกชายของยาย ลูกสาวของยาย ไปยืนอยู่ตรงนั้น ไปก้มหัวโค้งหัวให้พวกนั้น เรียกพวกเขาว่าคุณนั่นคุณคนนั้นคุณคนนี้ พี่คนนั้นพี่คนนี้ คนพวกนั้น ด่ายายว่ายังไงบ้าง สารพัดสารเพจนฟังไม่ได้นะ ที่สาวิตรีไม่พูดไม่ใช่ไม่รู้ไม่เห็น เคยออกมาปกป้องยายแล้ว เคยออกมาปกป้องตาด้วย เคยออกมาปกป้องตายายนะ เมื่อวันนี้ป้ายานยืนอยู่กับสาวิตรีตรงนี้นะ คำพูดที่ผิดพลาดไปป้ายานออกมายอมรับมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไปแล้วนะ คุณจะใจร้ายใจดำจะเหยียบย่ำกันขนาดนี้เลยเหรอ แต่สาวิตรีก็จะอยู่กับยานดำตรงนี้แหละค่ะ เราจะอยู่กับยานดำตรงนี้แหละ ฝรั่งเศสจะไม่หนาวนะ หนูจะไม่ให้ฝรั่งเศสหนาวหรอก ถึงแม้ว่าจะเหลือแต่หนูคนเดียว หนูก็จะอยู่กับป้านี่แหละ <laughs> ตอนนี้นะ แต่ถ้าวันไหนหนูด่าป้าก็อาจจะไม่แน่นะ เอ้ยป้าด่าหนูสิ <laughs> ถ้าป้าด่าหนูนะ อีดำมึงไปไกลๆกู <laughs> แล้วค่อยว่ากัน ถ้าถึงวันนั้นค่อยว่ากัน แต่วันเนี้ยหนูจะอยู่กับยานดำนี่แหละค่ะ ยานกับดำมันเป็นของคู่กันนะ เราจะขึ้นยานดำไปด้วยกัน หนูจะเป็นคนขับ <laughs> นะ ตอนนี้ที่หนูรู้สึกคือ ยานปกป้องดำมาตลอดอะนะ ในวันที่เราขาดความอบอุ่น เราได้รับความอบอุ่นจากใคร มันก็เหมือนเด็กๆนี่แหละค่ะ เราก็เหมือนเด็กๆนี่แหละ ถ้าใครที่รัก ใครที่ให้ความอบอุ่นเรา เราก็อยากจะไปกอดเขา เราก็อยากจะไปอ้อนเขานะ แล้วไม่ใช่ว่ายูทูบเบอร์ฝั่งเราจะมาเอาแสงเอาอะไรกับสาวิตรี สาวิตรีวิ่งไปหาเขาเอง <chuckles> สาวิตรีวิ่งไปหาเขาเองนะ ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่างอ่ะ คือแบบว่าเราไม่สนใจแล้ว เราไม่ได้สนว่าภาพเราจะเป็นยังไงแล้ว นัทสวัสดีครับ ก็มันอบอุ่นนี่ อะไรประมาณนี้แหละ ก็ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันมีความสุข ไม่ได้ ไม่ได้ไปสนใจว่าใครจะมองว่าเราไปหิวแสงหรือว่าไปอะไร หรือว่าไปปั่นไปเสี้ยมไปอะไรใครทั้งนั้นนะ แล้วคนที่สาวิตรีเข้าไปคุยด้วย เข้าไปในช่องเขา สาวิตรีมั่นใจแล้วว่าเขาจริงใจกับเราจริงๆ อย่างพี่เดนะคะ พี่เด พี่โบ พี่ๆหลายคนนะ ที่แม่สาไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ พี่ตุ้ม ทุกๆคนนะ ที่ปกป้องสาวิตรีมาตลอด บางท่านสาวิตรีไม่กล้าไปสร้างความเดือดร้อนให้ แต่พี่เดกับยานดำกับพี่โบ <chuckles> พี่โบนี่หนูยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ พี่เดกับยานเนี่ยนะ หนูกล้าเข้าไปให้รถทัวร์ตามไปเลย <laughs> ไม่รู้แหละนะ สาวิตรีเข้าไปที่รถทัวร์ตามไปถึงกลายเป็นช่องเดชาแนลก็มี ยานดำนี่กลายเป็นยานเหลืองยานอะไรสารพัดนะ หนูรู้ว่าป้ายานไม่หวั่นไหวหรอก แต่ในวันนี้มันเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวกับ เอ่อ บุพการีของแม่สานะคะ ก็อยากจะบอกป้ายานว่ามันคนละส่วนกันนะ หนูเป็นคนที่ก็ ก็แยกแยะได้ แต่ว่า เอฟ ซี จะแยกแยะได้ไหม หนูก็นี่แหละ <chuckles> หนูก็มาเช็คเรตติ้งอยู่ <laughs> แม่สาก็มาเช็คเรตติ้งอยู่หน้ากล้องนี่แหละว่าจะมีใครด่าเราไหม <chuckles> ไหนลองพูดซิสาวิตรีจะมีใครด่าไหม ถ้ามีใครด่าจะลงไลฟ์เลยทีเดียว นะ ค่ะ พี่สุภาพร หนูก็วิ่งหาความอบอุ่นนั่นแหละพี่นะ ในเมื่ออยู่ตรงนี้ อยู่กกอก อยู่ตรงนี้มันหนาวอ่ะ ใครที่มีความอบอุ่นหนูก็วิ่งหาเหมือนกัน ใครจะด่า ใครจะว่าก็ไม่รู้แหละ ก็ไปอยู่ตรงนั้นมันปลอดภัย <chuckles> ก็เห็นแก่ตัวไปค่ะ เห็นแก่ตัวนะ ยานน่าจะเดือดร้อนเพราะดำมามากแล้วแหละ นะ ถ้าถึงวันนี้ ถ้าถึงวันนี้แล้ว ดำจะกอดยานไว้นะ ยานจะไม่หนาว